รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้รายการมองมุมใหม่ Five Focus เราจะมาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรสุพจน์หานหนองบัว ประธานคณะทำงานพลิกโฉมการเรียนรู้ด้วยระบบดิจิทัลของสภาการศึกษา อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรินครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์คะ การพลิกโฉมการเรียนรู้ด้วยระบบดิจิทัลเนี้ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับโครงการนี้นะครับเริ่มโดยคณะอนุกรรมการพลิกโฉมการศึกษาด้วยระบบดิจิทัลของสภาการศึกษานะครับถ้าถามว่าทำไมต้องดิจิทัลนะครับคงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าทุกวันนี้ไม่มีเครื่องมือไหนที่จะทรงพลังไปเกินกว่าตัวดิจิทัลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วในเบื้องต้นนี้เราก็มองกันว่าสิ่งที่อยากจะนำร่องของการพลิกโฉมนี้จะขอเริ่มสักสองเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือการนำเอาตัวมาตรฐานการศึกษาไปสู่การปฏิบัติ ส่วนเรื่องที่สองเรากำลังตามหาใครก็ได้นะครับที่สอนวิทยาศาสตร์เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในมุมของวิทยาศาสตร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะพลิกโฉมมากๆเลยก็คือว่าเวลาเราจะทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่อยากจะให้คิดถึงห้องปฏิบัติการราคาแพงๆเครื่องไม้เครื่องมือราคาแพงๆเพราะเราสามารถที่จะใช้สถานที่รอบโรงเรียนเราสามารถที่จะใช้ชุมชน
ค่ะ อ๋อ อืม
หรือแม้กระทั่งใช้ห้องน้ำห้องครัวในบ้านเนี่ยเป็นเป็นห้องปฏิบัติการได้ แล้วคนที่จะมาพลิกโฉมนะครับก็ก็ไม่ใช่ผมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่กรรมการสภาการศึกษานะครับ
อืม
แต่เป็นใครก็ได้ ถ้าท่านคิดว่ามีไอเดียดีๆ ไอเดียว้าวๆไอเดียเจ๋งๆเนี่ยก็สามารถที่จะใส่เข้ามาในเวทีดิจิทัลที่เราเปิดไว้ตรงนี้ได้ครับ
ชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าในการปล่อยของเนี่ยใครจะมามองว่าการพลิกโฉมครั้งนี้อะไรเจ๋งอะไรไม่เจ๋งคะ
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับขอเริ่มตรงมาตรฐานการศึกษาของชาติก่อนนะถ้าเราพูดถึงมาตรฐานการศึกษาของชาติในอดีตเราก็จะเห็นหนังสือออกมาเป็นเล่มๆเป็นร้อยๆหน้าแต่ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการพลิกโฉมเชิงนโยบายครั้งที่หนึ่งนะครับที่มาตรฐานการศึกษาชาติฉบับใหม่ที่ออกมาเมื่อปี
อ๋อค่ะ
สองห้าหกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
จะออกมาแค่นี้เองนะครับหลังจากที่นักเรียนสำเร็จการศึกษาในแต่ละระดับเราอยากจะเห็นคุณลักษณะอย่างน้อยก็คือสามเรื่องเป็นผู้เรียนนะครับเพื่อสร้างงานและคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อสังคมที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งเพื่อสร้างสันติสุขและถ้าพลิกเข้าไปดูข้างในก็จะมีประมาณนี้เองนะครับมีการขยายความนิดนึงแล้วก็จะมีคำหลักๆอยู่นะครับ
อืมค่ะ อืม
ห้า หก เจ็ด คำในนี้เช่นมีความเพียรเป็นผู้เรียนรู้มีสุนทรียะมีทักษะชีวิตอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าโดยรวมในมาตรฐานตรงนี้ที่จะขมวดออกมาก็คือคุณลักษณะของคนไทย
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ ที่เราอยากจะเห็นในอนาคตเราจะขมวดออกมาที่คำว่าธำรงความเป็นไทย และแข่งขันได้ในเวทีโลกนะครับ
ค่ะ
ขอย้ำสำคัญสำคัญสองคำในนี้นะครับ จะมีขีดเส้นใต้ของคำว่าขั้นต่ำตรงนี้คือขั้นต่ำนะครับสถานศึกษาถ้าจะไปทำอะไรที่สูงกว่านี้มากกว่านี้เปิดให้ท่านเลยนะครับ
อืม อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่าในนี้จะไม่บอกให้ทำอะไรทำยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นท่านต้องไปคิดแล้วก็ไปทำหรือแม้กระทั่งถ้าออกไปโรงเรียนจะให้ไปประเมินท่านเนี่ยประเมินด้วยอะไร ท่านก็ต้องเป็นคนบอก เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าในมาตรฐานการศึกษาครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีคำที่เคยล้อเลียนที่บอกว่า one size fits all หรือว่าบอกว่าตัดเสื้อตัวเดียว
อืม
แล้วต้องบังคับให้ทุกคนต้องใส่จะไม่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
และประเด็นที่สำคัญที่อยากจะเน้นย้ำว่าทำไมจะต้องอาศัยไอเดียดีๆ จากทุกคนเข้ามาคือว่าสิ่งที่อยู่ในมาตรฐานการศึกษา มันเป็นคุณลักษณะ หรือที่เรียกว่า soft skill ที่อยากจะให้เกิดกับผู้เรียน
ค่ะ
soft skill มันไม่ใช่เป็นอะไรที่เหมือนกับเนื้อหาวิชาเคมีชีวฟิสิกส์ที่จะมาบอกมาท่องมาจำแล้วเข้าใจแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้
อืมอืม
แน่นอนครับวิธีการที่ดีที่สุดที่จะค่อยๆให้ซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไปก็คือว่าต้องมีตัวอย่างดีๆ ให้เห็นเป็นแบบอย่าง แต่อีกแนวทางหนึ่งที่เราเชื่อนะครับว่าถ้ามีไอเดียดีๆ มีแนวคิดอะไรดีๆนะครับเสนอเข้ามาแล้วให้คนดูมันดูแล้วดลใจแล้วก็กินใจแล้วสร้างแรงบันดาลใจได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะใส่ลงมาเราเปิดกว้างนะครับให้เป็นไอเดียที่ดีๆ
อืม
อะไรก็ได้หรือสิ่งที่อยากเห็นนะครับอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆ ออกแนวที่เป็น
อืม
TikTok ทางด้านการศึกษา เราอยากจะเห็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านการศึกษาที่มีคนติดตามเป็นล้านคน
ค่ะ
ดารานักร้องทำได้ผมเชื่อมั่นว่าในการศึกษาก็น่าจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ครับ
อืม แล้วคนที่เขามีไอเดียเราต้องส่งมาที่ไหนคะอาจารย์
ส่งเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ inschool dot com นะครับ
ค่ะ
เชื่อมั่นครับว่าถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจการพลิกโฉมการศึกษาของประเทศเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือการพลิกโฉมการเรียนรู้ด้วยระบบดิจิทัลของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ